สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ที่ 27 เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช 2566 นะครับ กับคอลัมน์คิดเหนือกระแสของอาจารย์เสรีวงศ์มณฑาซึ่งตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ วันนี้อาจารย์ให้ชื่อว่ากลับมาทั้งที อย่าให้มีปัญหา เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ ทันทีที่นักโทษชายเดินทางมาถึงสนามบินเนี่ย เราก็เห็นปัญหาจากท่าทีของตัวนักโทษชายแล้วก็จากการต้อนรับของเจ้าหน้าที่ทั้งหลายที่เกี่ยวข้อง มีการพูดไปไกลถึงเรื่องการขอพระราชทานอภัยโทษว่าทำได้ตั้งแต่วันแรกที่เข้าคุกไปเลย ทั้งที่ยังไม่ได้เข้าจริงๆด้วยซ้ำไป การเป็นนักโทษในคดีโกงบ้านโกงเมืองเนี่ย ไม่ควรจะขอพระราชทานอภัยโทษให้เป็นการรบกวนเบื้องพระยุคลบาท เพราะว่าไม่ว่าผลลัพธ์จะออกมาอย่างไรย่อมมีทั้งคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย ส่วนพฤติกรรมของเจ้าหน้าที่บางคนหรืออาจจะหลายคนด้วยก็ได้ ใครที่เรียนวิชาการสื่อสารที่เราเรียกกันว่าอวัจนภาษา ที่ประกอบไปด้วยภาษากายหลายๆอย่างที่ทำให้เราเนี่ยตีความเนื้อหาได้จะตีความการพูดของข้าราชการบางคนได้เช่นเดียวกัน องค์ประกอบที่ว่าเนี่ยคือเรื่องของสีหน้า เรื่องของแววตาเรื่องของน้ำเสียง เรื่องของกิริยาท่าทางเรื่องของพลังและก็ความหนักแน่นของการเปล่งถ้อยคำความคล่องของการพูดที่ไม่ติดขัด เมื่อพิจารณาจากองค์ประกอบเหล่านี้ เราก็จะสามารถบอกได้ว่าข้อความที่พวกเขาพูดออกมานั้นจริงหรือเท็จแค่ไหนอย่างไร บัดนี้ชื่อเสียงของข้าราชการบางคนและหมอบางคนเสียหายป่นปี้หมดแล้วประชาชนไม่เชื่อสิ่งที่พวกเขาพูดหลายคนคิดว่าพวกเขาพูดความเท็จด้วยแรงจูงใจอะไรบางอย่างที่หลายคนคาดเดาไปต่างๆนานา ดูจากภาษากายของพวกเขา คงห้ามความคิดของประชาชนไม่ได้หรอกครับที่จะคิดว่าอะไรคือแรงจูงใจที่ทำให้พวกเขาเนี่ยพูดอย่างที่พวกเขาพูดในตอนนี้ ประชาชนจะห้ามการพูดของพวกเขาไม่ได้ฉันใดเนี่ยพวกเขาก็ห้ามความคิดของประชาชนไม่ได้ฉันนั้น ถ้าคิดไม่ดีหรือรู้สึกดูถูกอย่าว่ากันนะครับ อยากบอกท่านว่าประชาชนคนไทยเนี่ยเขากินข้าวนะเขาไม่ได้กินหญ้านะเอ๊ะ หรือว่าพวกท่านเนี่ยไม่สนใจว่าประชาชนจะคิดยังไงกับท่านแบบนี้เขาเรียกว่าไม่เห็นหัวประชาชนสินะ หลายคนเนี่ยอาจจะอดตั้งคำถามไม่ได้ว่าทำไมถึงยอมกลับมา มีการตกลงอะไรกับใครไหมเมื่อมาในฐานะนักโทษชายที่ศาลตัดสินเป็นที่สุดแล้วเนี่ยว่าจะต้องติดคุก8ปีทำไมถึงได้รับการปฏิบัติจากข้าราชการบางคน จากบางหน่วยงานเยี่ยงวีรบุรุษอย่างนี้เขาเป็นนักโทษไม่ใช่เหรอ ทำไมข้าราชการบางคนบางหน่วยถึงได้ปฏิบัติไม่เหมาะสมอย่างนั้นทำไม ถึงมีความเป็นอภิสิทธิ์มากมายอะไรขนาดนั้นกลับมาแล้วจะยอมรับผิดสำนึกผิดแล้วกระบวนการยุติธรรมจริงๆหรือว่าหลายอย่างที่ทำกันอยู่ตอนนี้ เหมือนกับกำลังดูถูกว่าประชาชนเนี่ยโง่ ทำเหมือนกับไม่สนใจความรู้สึกของประชาชนแบบนี้เรียกว่ามองไม่เห็นหัวประชาชนกันแล้วทำกันแบบนี้แทนที่จะออกจากความขัดแย้งกลับจะนำไปสู่ความปรองดองแล้วก็จะกลายเป็นการสุมฟืนโหมไฟให้ลุกโชนมากกว่าเดิมจะทำอะไรกันเนี่ยควรให้เกียรติประชาชนบ้างนะอย่าคิดว่าประชาชนโง่นะ ตอนนี้ประชาชนเนี่ยเขาทำใจยอมรับให้คนของเพื่อไทยเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีแล้ว อย่าให้การปฏิบัติกับนักโทษมาทำให้ประชาชนเนี่ยหยุดทำใจเลยนะมีพฤติกรรมอะไรที่การเมืองบางคนทำที่เราอาจจะพูดได้ว่าพวกเขาไม่เห็นหัวประชาชนคือพวกเขาจะทำอะไรไม่ดีงามยังไงก็ไม่สนใจประชาชน ถ้าเขาอยากจะทำเขาบางคนเนี่ยคิดว่าแม้เราจะรู้เท่าทันเขาว่าเขาทำไม่ดีอะไรเราก็ไม่มีปัญญาทำอะไรเขาได้ดังนั้นเขาจะสนใจความรู้สึกของพวกเราทำไม มาอยู่ในลักษณะที่ว่ากูจะทำอะไรก็เรื่องของกูผิดถูกยังไงมึงก็ไม่มีปัญญาทำอะไรกูได้เหมือนกัน ดังนั้นกูจึงไม่สนใจว่าพวกมึงจะคิดยังไงอย่างนั้นไหม พวกเขาบางคนเนี่ยให้ความสำคัญกับประชาชนเฉพาะตอนหาเสียงก่อนเลือกตั้งเท่านั้น แต่เมื่อเลือกตั้งจบไปแล้วเนี่ยเขาก็คงคิดแต่ผลประโยชน์ของเขาเองไม่ได้ห่วงใยประชาชนเหมือนตอนหาเสียงเลือกตั้งเลย ตอนนี้ความรู้สึกไม่พอใจยังเขายังชั่วได้บ้างจากการได้เห็นแค่ความอ่อนน้อมความสุภาพของนายกรัฐมนตรีคนที่30ที่เข้าไปคารวะนายกรัฐมนตรีคนที่29ภาพที่ได้เห็นเนี่ยช่วยลดอุณหภูมิความเดือดดาลลงได้บ้างลดความเกลียดชังลงได้บ้าง ถ้าดูให้ดีจะเห็นว่าพฤติกรรมของนายกรัฐมนตรีคนที่30เนี่ยช่างแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับพฤติกรรมของนายกรัฐมนตรีแห้วรายนั้นที่มีแต่ความเย่อหยิ่งยกตนข่มท่าน นอกจากจะไม่แสดงความอ่อนน้อมแล้วเนี่ยยังจะทำอะไรล่วงหน้าแบบออฟไซด์ไปตั้งหลายเรื่อง รวมทั้งให้ด้อมออกมาไล่นายกรัฐมนตรีรักษาการว่าเมื่อไหร่จะออกจากทำเนียบเสียที ทั้งๆที่ท่านต้องรักษาการจนกว่าจะมีคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ซึ่งเป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ ความเย่อหยิ่งความยโสอวดดีเนี่ยทำให้มีอวิชชาบดบังการกระทำเช่นนี้ มีแต่จะทำให้ผู้คนรังเกียจและเมื่อผิดหวังแทนที่จะมีคนเห็นใจพวกเขาก็จะเปลี่ยนไปการสมน้ำหน้าการปฏิบัติตัวต่อผู้อื่นสะท้อนตัวตนของผู้ปฏิบัติเอง ทีนี้ย้อนมาที่การกลับมาของนักโทษชาย ผู้ต้องหาอะไรมีตำรวจตั้งแถวไปรอรับกัน จะไปดูแลความปลอดภัยกันนั่นเหรอ กิริยาที่เห็นเนี่ยมันไม่ใช่นะนักโทษชายสวมสูทผูกไทนั่งเครื่องบินเจ็ตหน้าตายิ้มระรื่นการเดินทางไปศาลไปราชทัณฑ์มันไม่ใช่ภาพที่เราคุ้นเคยมันเหมือนภาพ การไปต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองคนสำคัญ ทันทีที่มาถึงเมืองไทยก็มีโรคภัยรุมเร้าจนต้องแยกอยู่ห้องคนเดียวในโรงพยาบาลของกรมราชทัณฑ์ แต่ไม่ทันข้ามคืนเลยก็ย้ายไปอยู่ห้อง VIP ของโรงพยาบาลตำรวจแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าการมีสรรพโรคเป็นลาภอันประเสริฐสินะ ทางโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยก็บอกว่านักโทษชายเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจเพราะแพทย์ราชทัณฑ์ขาดผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน หลังจากแพทย์ของทางราชทัณฑ์ได้ตรวจอาการของนักโทษชายพบว่ามีอาการป่วยที่จำเป็นจะต้องได้รับการดูแลอย่างเร่งด่วนซึ่งทางแพทย์ของราชทัณฑ์ขาดผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านและไม่มีเครื่องมืออุปกรณ์การแพทย์ที่เพียงพอ จึงจำเป็นต้องส่งมารักษาตัวฉุกเฉินที่โรงพยาบาลตำรวจ แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยได้ยินว่าทางโรงพยาบาลของราชทัณฑ์ มีความพร้อมไม่ใช่เหรอในการดูแลนักโทษที่ป่วยไข้ จริงอยู่ว่าการส่งตัวผู้ป่วยจากเรือนจำมารักษาที่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยเป็นเรื่องปกติที่ทำได้ตลอดโดยมี MOU ระหว่างราชทัณฑ์กับทางโรงพยาบาลตำรวจเพราะว่าโรงพยาบาลมีความเหมาะสมทั้งในด้านศักยภาพทางการแพทย์และมีเจ้าหน้าที่สนับสนุน ถ้ามีการปฏิบัติต่อนักโทษชายคนนี้แบบไม่ใช่นักโทษศักดิ์ศรีราชทัณฑ์และโรงพยาบาลตำรวจจะเหลืออะไร ในสายตาของประชาชนที่ตามดูอยู่ และความเหลื่อมล้ำนี้จะถูกทั้งส้มและคนทั่วไปเนี่ยด่าสาดเสียเทเสียแน่นอน อาจารย์เสรีบอกว่าอย่าได้ทำกันแบบนี้เลยนะคะ คนที่ติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดเนี่ยพิจารณาตรรกะของสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น ทำให้พวกเขาไม่อาจจะเชื่อถ้อยแถลงต่างๆที่เกิดขึ้นการออกกำลังกายที่ปรากฏให้เห็นในการโพสต์ของเจ้าตัวการโพสต์ของลูกสาวว่าพ่อไปตรวจร่างกายแล้วแข็งแรงดีลูกๆดีใจการเดินทางมาด้วยหน้าตาที่ยิ้มแย้มแจ่มใสการเดินทักทายผู้คนที่ไปต้อนรับมันทำให้เราเชื่อยากว่านักโทษชายคนนี้จะมีโรคภัยไข้เจ็บขั้นรุนแรงถึงขนาดอยู่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ไม่ได้ มันเป็นความคิดเห็นของประชาชนจากการพินิจพิเคราะห์เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ประชาชนส่วนใหญ่ เชื่อว่าโรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ยน่าจะมีขีดความสามารถในการดูแลในการรักษาคนไข้ที่มีอาการอย่างที่มีการแถลงออกมา เพราะถ้าหากว่าหมอด้อยความสามารถขนาดนั้นและขาดเครื่องมือในการรักษาคนไข้ที่มีอาการอย่างที่บอกมาแล้วเนี่ย เราคิดว่าไม่น่าจะเรียกว่าโรงพยาบาลแล้วนะฟังดูแล้วมันจะเหมือนกับเป็นสุขศาลาในยุคหลายทศวรรษที่ผ่านมาซะมากกว่า ประชาชนกำลังดีใจกับรัฐบาลสลายขั้ว ประชาชนกำลังดีใจว่านักโทษชายยอมกลับมารับโทษตามกระบวนการยุติธรรมแต่ถ้าทำกันแบบนี้เนี่ย มันจะกลายเป็นการสร้างความร้าวฉานซะมากกว่า บางคนก็มองว่าเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีดังนั้นที่ดูแลกันแบบนี้ก็สมควรแล้ว บางคนก็บอกว่าเป็นนักโทษก็ควรจะปฏิบัติแบบเดียวกับนักโทษคนอื่นไม่ใช่หรือเพื่อความทัดเทียมกัน อาจารย์เสรีบอกว่า ไหนๆก็กลับมาแล้วก็กลับมาจะมารับโทษแล้วเนี่ยอย่าสร้างปัญหาให้คนไทยต้องแตกแยกกันอีกเลยนะคะ เราต้องการให้เกิดความปลองดองอย่างแท้จริงนะขอร้องจริงๆค่ะ